พามาชมบรรยากาศ ตอนฝนตกปรอยๆนะคะ ฝนตกหนักมากเมื่อ สักครู่นี้ เห็นบอกว่าพายุเข้านะคะ ก็มาลุ้นว่า จะมีฝนเยอะไหม อันนี้เป็นสระลูกใหญ่นะคะ น้ำ ล้นขึ้นมา เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ติดไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เพื่อ เรียกแมลง ให้ปลาได้กิน นานๆเราจะเลี้ยง หัวอาหาร ปาร์ตี้ให้เขานะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะช่วงนี้ ฝนก็ เสียงฟ้าร้องอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทางทิศตะวันตกของเรา อันนี้กล้วยสีม่วงนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากเลย พี่สาวได้มาจากเชียงใหม่นะคะ ก็เลยมาปลูกไว้ ก็มีคนจองแล้วนะคะ เพราะสีเขาสวย ขนุนนะคะ เม็ดร่วงลงก็เลยปล่อยไว้ เขาก็เริ่ม แตกกิ่งก้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูสระหน้าบ้านนะคะ ตะไคร้งามมากๆเลยนะคะ ปลูกไว้ประดับ ไล่ยุงได้ด้วย ส่วนนี้เราก็ทำแปลงผักนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงฝนก็เลย ไปทำแปลงผักข้างบ้านนะคะ เพราะว่าเรายกสูงขึ้นมาประมาณ 2 เมตรกว่า นี่ก็ฝรั่ง กิมจุง ข้างในเป็นสีแดงนะคะ ก็อร่อยดี กินไป แล้วก็แจกเพื่อนพี่น้องไปหลาย ลูกแล้ว อันนี้คลองหน้าบ้านนะคะ เชื่อมกัน น้ำก็ เริ่มล้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปริมาณน้ำฝนปีนี้จะน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกัน อันนี้เป็นต้น Willow Tree นะคะ สามีเอามาจากอังกฤษ เขาเป็นทรงพุ่มที่ย้อยสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาประดับที่สวน กล้วยของเราก็ออกเครือ มาให้กินเรื่อยๆนะคะ เช้านี้ก็ตัดไป2เครือแล้ว ได้เครือหนึ่งก็ประมาณ5หวีนะคะ อาศัยปริมาณเพราะว่า มันต้องลองก้นหลุม เราทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะคะ ก็ต้องปลูกตาม ที่กำลังเราทำได้ อันนี้ก็ เป็นกล้วยที่เพื่อนให้มานะคะ ปากช่อง501ถ้าจำไม่ผิด กำลัง สวยงามนะคะ แล้วกล้วยตัวนี้เขาจะทนน้ำท่วมมากๆเลยนะคะ ปีที่แล้วนี่ท่วมประมาณ ถึงขนาดนี้เลยนะคะ ปีที่แล้ว เกือบครึ่งต้นนะคะ เขาก็อยู่ได้ เขาจะเหลืองแต่ว่าเขาก็ตั้งตัวได้หลังจากน้ำลดประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพราะตอนที่เราทำโคกหนองนาเรา ไม่นึกว่าน้ำมันจะสูงขนาดนี้นะคะ มันสูงมากๆเลยปีที่แล้ว น้ำมันก็เลยดันลงมา เรา ยกคันสูงประมาณ เกือบจะเมตรหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยัง สู้ต่อไป เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพราะว่าเราเป็นทางน้ำผ่าน นี่ก็เป็นสระเลข8ของเรานะคะ แล้วก็มีพืชสมุนไพร ไว้ประดับบ้างนะคะ อันนั้น กำลังสวยเลยนะคะ ใบกระท่อม ถ้าฝนตกปรอยๆอย่างนี้ต้นไม้เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ออกซิเจนแล้วก็ได้ความชุ่มชื่น บางทีหน้าฝนนะคะ ตัดหญ้าไม่ทันก็จะรกหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า มันพื้นที่6ไร่นะคะ มันค่อนข้างจะดูแล ลำบากนิดนึง ก็ตัดแต่งเฉพาะโซนที่เราทำได้นะคะ ข้างๆบ้านอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นบวบหอมนะคะ ปลูกข้าง ตรงนี้ จะวางกองปุ๋ยหมักหมดเลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวข้างล่างนะคะ เป็นก้นสระ เราขุดขึ้นมาทีนี้ก็เลยวางกองปุ๋ยหมักใส่ ปุ๋ยคอก แกลบ ขี้เลื่อยนะคะ แล้วก็พวกเศษหญ้าอะไรเงี้ย ก็วางไป4กองตรงนี้ ก็เริ่มยุบลงไปเยอะมากเลย ทีนี้ก็ปลูก บวบหอมนะคะ ลูกเขาจะดกมากๆเลย แล้วก็แตงไทยตัวนี้ก็แตงไทยก็ดับไปแล้วนะคะ ก็ได้กินไปหลายลูกมากเลย นี่ค่ะบรรยากาศช่วงฝนตก ก็มีข่า ตะไคร้นะคะ สุดยอด